ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อยากบอกจังโว๊ย Podcast พื้นที่ที่จะพาคุณไปรู้จักความลับ เรื่องเล่าและตำนานที่ซ่อนอยู่ในเงาความมืด เรื่องราวที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่สำหรับบางคน มันคือความจริงที่ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำ ค่ำคืนนี้ ทีมงานจะพาคุณไปรู้จักหนึ่งในสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สุดของญี่ปุ่น สิ่งมีชีวิตที่ถูกเล่าขานว่า ซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำ ลำธารและบึงลึกทั่วประเทศ สิ่งมีชีวิตที่ทั้งน่าขนลุก และเต็มไปด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรม มันคือ กัปปะ ผู้คนเรียกมันว่า เงาเขียวแห่งสายน้ำ กัปปะไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดในตำนาน แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีบทบาทสำคัญในวิถีชาวบ้านสมัยก่อน บางพื้นที่เล่าว่า กัปปะชอบดึงคนลงน้ำ บางพื้นที่บอกว่า มันเป็นภูตที่คอยสอนให้คนระวังอันตรายจากสายน้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ทุกตำนานล้วนเริ่มต้นจากความกลัว ผู้คนเชื่อว่ากัปปะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ตัวเล็ก ผิวสีเขียว มีกระดองอยู่ด้านหลังเหมือนเต่า และมีจานน้ำบนศีรษะ ถ้าน้ำในจานนี้หกลงผืน มันจะหมดพลังทันที และอาจถึงตายได้ เรื่องพวกนี้ฟังดูเหมือนนิทานก่อนนอน แต่คำถามคือ เหตุใดเรื่องเล่าเกี่ยวกับกัปปะจึงกระจายไปทั่วทั้งญี่ปุ่น ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตั้งแต่หมู่บ้านเล็กๆไปจนถึงเมืองใหญ่ และยังถูกเล่าต่อกันมานานกว่าพันปี บางคนเชื่อว่า กัปปะอาจมีต้นกำเนิดจากสัตว์จริงที่ยังไม่ถูกค้นพบ บางคนคิดว่ามันเป็นการตีความเหตุการณ์ลึกลับที่อธิบายไม่ได้ เช่นการหายตัวริมแม่น้ำ หรือรอยแผลประหลาดบนร่างสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน แต่คืนนี้เราจะพาคุณไปไกลกว่าการตั้งสมมุติฐาน เพราะเรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ คือเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่น หมู่บ้านที่รายล้อมด้วยผืนป่าและสายน้ำไหลเย็น หมู่บ้านที่ผู้คนยังคงเชื่อว่า เงาสีเขียวในความมืด ยังวนเวียนอยู่จนนาทีนี้ เรื่องราวเริ่มต้นจากฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อสายน้ำในหมู่บ้านดูนิ่งผิดปกติ และสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้อง หายไปเหมือนถูกสูบลงสู่ใต้ผิวน้ำ หลายคนคิดว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่าทั่วไป แต่เมื่อการหายตัวเริ่มเกิดขึ้นกลางวันแสกๆ และบางครั้งก็มีเสียงคล้ายเด็กหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม เสียงที่มาจากทิศทางของแม่น้ำ ความเชื่อเก่าแก่ที่จางหายไป ก็กลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ทุกคนรู้สึกได้ว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังตื่นขึ้นมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ค่ำคืนหนึ่งในช่วงปลายฤดูร้อน อุณหภูมิลดต่ำกว่าปกติ สายหมอกบางๆเริ่มคืบคลานจากผิวน้ำขึ้นสู่แนวป่า เป็นคืนที่คนในหมู่บ้านเล่ากันว่า แม่น้ำกำลังหายใจ ทากาฮาชิ หนุ่มชาวบ้านวัยสามสิบ เป็นคนแรกที่เผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่อาจลืม คืนนั้นเขาออกไปตรวจตะข่ายดักปลาใกล้แม่น้ำ สิ่งที่เขาพบไม่ใช่ปลา แต่เป็นรอยเท้าเล็กๆรูปร่างประหลาด มีเยื่อบางคล้ายตีนเป็ด แต่มีรูปร่างเหมือนมือมนุษย์ รอยเท้านั้นไม่ได้นำไปสู่ป่า มันนำไปสู่ผิวน้ำ แล้วหายไป ระหว่างที่เขากำลังสำรวจรอยแปลกตาเหล่านั้น เสียงน้ำปรุงเบาๆ ก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำ เพียงเสี้ยววินาทีเดียว แต่นานพอที่ทำให้หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ สิ่งนั้นมีสีเขียว ศีรษะออกกลม และมีเงาคล้ายกระดองอยู่ด้านหลัง ก่อนจะจมหายลงไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงน้ำกระเซ็นเป็นวง ทากาฮาชิรีบวิ่งกลับหมู่บ้าน พร้อมบอกทุกคนว่าเขาเห็นกัปปะ บางคนหัวเราะ บางคนบอกว่าเป็นแค่ความคิดไปเอง แต่คนเฒ่าคนแก่กลับนิ่งสงบ เหมือนกำลังรำลึกถึงบางสิ่งที่ไม่อยากนึกถึงอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดถี่ขึ้น ตอนกลางคืนมีเสียงของอะไรบางอย่างเดินอยู่ริมแม่น้ำ บางครั้งได้ยินเหมือนเสียงเล็บขูดพื้นไม้ของสะพาน คล้ายกำลังลอบมองใครบางคนจากความมืดมิด เด็กเลี้ยงวัวสองคนในหมู่บ้าน เล่าว่าเห็นเงาสีเขียวเคลื่อนที่ใต้ผิวน้ำ ตามพวกเขาอยู่ห่างๆ แม่น้ำที่เคยเป็นเส้นทางสันทนาการของเด็กๆ กลับกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม และในคืนที่ไม่มีใครลืม เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องยอมรับว่า สิ่งที่ทากาฮาชิเห็น มันไม่ใช่ภาพลวงตา ชาวบ้านพบวัวของฟาร์มใหญ่สุดในหมู่บ้านนอนตายอยู่ริมแม่น้ำ ไม่มีรอยกัด ไม่มีเลือด แต่มีรอยเหมือนถูกดึงลงไปในน้ำ ก่อนจะถูกโยนกลับขึ้นฝั่ง ชุดรอยนิ้วมือประหลาดปรากฏบนผิวโคลน เหมือนมือเด็ก แต่มีกรงลึก เมื่อผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านเห็น เขาเพียงพูดว่า มันกลับมาแล้ว จากนั้นเขาเล่าเรื่องของกัปปะ เรื่องที่คนรุ่นใหม่ไม่เคยได้ยิน เรื่องที่ทำให้ทุกคนเงียบงัน ในอดีต กัปปะไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเล่นแผลง ตามแม่น้ำลำธาร ถ้ามีคนล่วงเกิน มันจะดึงคนลงน้ำ แล้วดึงชิกโค หรืออวัยวะภายในผ่านทวารหนัก เชื่อกันว่านี่คือสาเหตุที่ผู้คนจมน้ำโดยไร้ร่องรอยบาดแผล คำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้น และตระหนักว่าสายน้ำที่เงียบสงบ อาจกำลังซ่อนสิ่งที่มองไม่เห็น คืนนั้นเอง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านไม่ได้นอน เพราะเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังวนเวียนรอบสะพานไม้เก่า ทั้งคืน ทั้งวัด ทั้งหมู่บ้าน ต่างจมอยู่ในความเงียบสงัดและความหวาดหวั่น นี่คือคืนที่ทุกคนเริ่มตระหนักว่า กัปปะอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด
หลังเหตุการณ์ราวกับในฝันร้าย ชาวบ้านเริ่มตื่นตัว ทุกคนหลีกเลี่ยงแม่น้ำในตอนกลางคืน แม้แต่นักตกปลาประจำหมู่บ้านก็ยอมเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งไว้ในโรงเก็บ เพราะไม่อยากเสี่ยงพบสิ่งที่อาจซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเล่าว่า กัปปะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มุ่งร้ายโดยไร้เหตุผล มันเพียงปกป้องพื้นที่ของตัวเอง และไม่ชอบให้ใครรบกวน ถ้าสายน้ำแปรปรวนหรือมีผู้ไม่เคารพธรรมชาติ มันจะปรากฏตัวเพื่อเตือน คำกล่าวนี้ทำให้ชาวบ้านเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้เกิดจากความดุร้ายของกัปปะ แต่เป็นเพราะความประมาทของมนุษย์เอง ในสัปดาห์ต่อมา ชาวบ้านร่วมกันจัดพิธีขอขมาสายน้ำ พิธีที่เคยทำมาหลายร้อยปีก่อน แต่เลือนหายไปตามกาลเวลา ผู้คนจุดเทียน วางดอกไม้และลอยของบูชาไปตามผืนน้ำ ราวกับบอกว่า เราจะไม่ทำให้ความสงบของเจ้าแปดเปื้อนอีกต่อไป ตั้งแต่คืนนั้น เสียงฝีเท้าประหลาดก็เงียบหายไป ไม่มีสัตว์เลี้ยงหาย ไม่มีรอยเท้าประหลาด สายน้ำกลับสู่ความสงบเช่นเดิม ทั้งหมู่บ้านจึงเชื่อว่า กัปปะกลับไปยังโลกของมันแล้ว แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เพราะบันคืนเมื่อหมอกลงจัด และพระจันทร์ลอยต่ำเหนือผืนน้ำ หลายคนยังได้ยินเสียงคล้ายเด็กหัวเราะเบาๆแว่วผ่านมาในสายลม ราวกับมันกำลังบอกว่า ข้าจะยังคอยเฝ้าดูอยู่ ตำนานกัปปะจึงเป็นเสมือนกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ มันอาจไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ตั้งใจทำร้ายใคร แต่เป็นบทเรียนว่ามนุษย์ไม่ควรประมาทต่อพลังของธรรมชาติ ไม่ควรล่วงเลิมพื้นที่ที่มีชีวิตอื่นอาศัยอยู่ และไม่ควรลืมว่า ทุกสายน้ำมีเจ้าของ บทสรุปของคืนนี้จึงไม่ใช่การยืนยันว่ากัปปะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจากเราเองว่า มนุษย์พร้อมเคารพผืนดิน ผืนน้ำ และสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นหรือไม่ บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจไม่ใช่อสูรร้ายจากตำนาน แต่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่หลงลืมความสมดุลของธรรมชาติ เรื่องราวของกัปปะอาจเป็นเพียงการเตือน เตือนให้เราระวัง เตือนให้เรารู้จักเคารพ และเตือนให้เรายอมรับว่า โลกนี้กว้างใหญ่ เกินกว่าจะเชื่อว่า คนอย่างเราเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สำคัญ และนี่คือ ตำนานกัปปะ เงาเขียวแห่งสายน้ำ ขอบคุณที่รับฟังอยากบอกจังโว๊ยพอดแคสต์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กับเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้เราค้นหาความจริงในความมืด